สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ตามแนวทางของ อ่าแม่นาง สิบ ล้านครับ เอฟ ซี ครับผม ก็สิได้โทรถามเพิ่นเอาเนาะครับเนาะ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของแม่นาง สิบ ล้าน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี กับผมมักกะจัดขัดกะพาน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะเพิ่นฝันดีเพิ่นฝ่าวโทรมาบอกครับว่า เอ่อฝัน เห็นเลขฝันนี่ว่าซั่นว่า คนมาบอกฝันนี่สิบอกอีหลีบ่ว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะไปฟังเสียงแม่นางเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อว่า เพิ่นฝันอีหยังเนาะครับนะฟังเสียงจากปากของแม่นางเลยครับ เอฟ ซี ครับ อ่าขาจะเข้าแล้วครับเด้อ ขอ ต่อสายหาเพิ่นก่อนครับ เอฟ ซี ครับ
อันร้านขายของเนี่ยเป็นร้านขายของเสียผ้าเด็กน้อยเนี่ย
เออ เออ
มันเลยยางมากก็เลยถามมาเอาอีมึงเฮ็ดหยังเลยว่าจั่งสิบ่เฮ็ดหยังดอกหน้าว่าซั่น ผมบอกมันน่ะมันว่าบ่เฮ็ดหยัง
เออ
ข้อยก็เลยว่าเอ้าบ่เฮ็ดหยังมึงบ่ทำมาหากินอีหยังติเลยว่าจั่งซี้
อืม
อั่น บ่ดอกขี้คร้านเฮ็ดว่าซั่นเฒ่าแล้วบ่เฮ็ดหยังดอกมันว่านะ
เออ
ไอ้จะเฝ้าเด้อเดี๋ยวนะสิเว้านำแล้วว่าจั่งซี้เดี๋ยวกูขายของก่อนกูเฝ้าร้านแทนเขาว่าซั่นบอกกับหลานนั่นน่ะ
เออ เออ
บัดที่นี้ บัดนี้ไอ้ลูกน้องสาวนั่นน่ะไอ้ หลานนั่นล่ะหลานผู้หญิงอ่ะล่ะมันก็ใหญ่แล้วล่ะ ก็เลยอั่น เขาก็เลยเอามาเขาอันเลี้ยวเบิ่งในร้านร้านที่ข่อยขายของอันแม่ตาไปเสียผ้าเด็กน้อยคนลุ่ม ลุ่มมาซื้อนำข่อยเนี่ย
เออ อืม
บัดนี้ข่อยก็สิคิดเงินบัดเนี่ยคิดเงินของก็เอาเคียงคิดเลขมาคิดเงินคิดเงินของก็บ่เห็นตัวเลขของก็บ่เห็นหูเอามาคือกดบ่ลงข่อยเลยมาจังซี่
เออ
ข่อยเลยเอาโทรศัพท์ข่อยเนี่ยมากดกดก็บ่เห็นหู เอามันคือจังอะไรอ่ะแต่คิวเนี้ยคนสิมาซื้อของเขาก็จะออกมาวางไว้วางไว้นะ
เออ
บัดนี้มันมีกางเกงเด็กน้อยตัวนึงมันเป็นกางเกงคือกางเกงยีนนี่แหละเป็นมิกกี้เมาส์อยู่ข้างหน้ามันปักอยู่ตรงหัวเข่าน่ะ
อืม
บัดนี้อัน ข่อยก็กดราคาบัดนี้ข่อยก็บ่ฮู้จักราคาก็จักสิไปถามไผบัดนี้ข่อยเลยบอกให้หลานสาวข่อยน่ะมันยืนอยู่ข้างๆน่ะข่อยเลยบอกว่าหญิงไปถามร้านค้านั่นดูเลยว่าจั่งซี้เพราะว่าเพิ่นขายคือเฮายายบ่ฮู้จักราคาเลยว่าจั่งซี้
โอ
มันห้อยอยู่น่ะมันหอยอยู่สูงอะนะ
เออ
แล้วมันขายกางเกงคือกันน่ะนะกางเกงเด็กน้อยประมาณ
อืม
สองสองขวบนี่ล่ะขวบสองขวบนี่แหละตากางเกงยีนกางเกงยีนหัวจะจืดเนี่ย
เออ เออ
วันนี้ก็เลยบอกให้หลานขอบ่ฮู้จักราคาก่อนที่คิดราคารวมเขาเจ้าเขาเจ้ามากองไว้กองไว้น่ะ
อืม
ขายดีดี ปัจจุบันก็เลยให้หญิงน่ะไปถามให้หลานหลานสาวน่ะไปถาม ถามก็เลยว่าเอา หญิงไปถามสิแล้วมาจังสิ อัน มันก็บ่ฮู้ราคาบ่บ่เห็นเจ้ามันว่าบ่ฮู้ราคาอันบ่เห็นเจ้าของร้านเพิ่นว่าซั่นบัดนี้ร้านค้าที่ข่อยขายของอะย้ายมันตามันอยู่ตรงกันข้าม มันอยู่ตรงกันข้ามมาเนี่ยข่อยก็เลยเดข้อไปถามเขา เขาก็เลยข่อยก็เลยเห็นอันสาวเอียงอะที่เป็นดาราน่ะนะ
เออ
สาวเอียนท้องประสงค์น่ะ
เออ
มันย่างลงมา ข่อยเลยว่าอันข่อยเลยห้องถามไปว่าอ่าคุณแอนคุณแอนค่ะคุณแอนคนสวยปัญญาลงบันไดมานะปัญญาเทิงปัญญาลงมา
อืม
ใส่กระโปรงสีขาวๆดอกเขาเรียกว่ากางเกงเนี่ยราคาตัวเท่าไหร่แล้ววางสิตัวอยู่หน้าบ้านที่แขวนอยู่นั่นแล้ววางสิ
อืม
อ๋อตัวหนึ่งเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะว่าซั่น
โอ้
ข่อยหูเมียสะดืดขึ้นเลยแม่ตา
เนี่ย
เออ เอาแต่ยังว่าท่านได้หูเมียดอกอัน ข่อยก็เลยมาคิดเงินก็เลยก็ว่าท่านได้หูเมียดอกก็เลยมาคิดเงินให้เขาบัดนี้ว่าเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วนะ
อืม
ข่อยก็มากดเคียงขี้เลขมันก็เด้งขึ้นเลยนะเจ็ดเก้านะ
เออ
เออวันนี้ข่อยก็เลยหันมาบอกว่าข่อยก็เก็บของใส่ถุงใส่อย่างไรตานั่นแต่ว่าก็บ่ได้เห็น เห็นตัวตนเพราะดอกเป็น
อืม
ใส่เสียผ้าดำๆยังไงบุกมาซื้อ
เออ
เขาบ่ได้ข่อยก็บ่ฮู้จักเขาดอกพอดีข่อยก็เลยหันไปบอกกับหลานข่อย เอาอีสนอกหน้าสิเปิดร้านขายของให้มึงแล้วว่าจังซี่
อืม
พ่อได้อยากได้กินมึงหน้าสิเปิดร้านให้มึงกับเมียใหม่มึงน่ะแล้วว่าจังซี่
เออ
บ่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 เฮ็ดดอกว่าซั่นขี้คร้านเขาแล้วบ่เฮ็ดหยังดอกว่าซั่น
เออ
เออมันก็บอกเท่านั้นล่ะบัดนี้
เออ
อันเอาหญิงเอาใส่ถุงให้เพิ่นเนี่ยรวมทั้งหมดเอาก็คือหลายตัวคือจังราคาถูกแท้แล้วว่าจังซี่
เออ
เออคือยังราคาถูกแท้ เท่าไหร่เนี่ยย้ายทั้งหมดเลยผู้เห็นช่องประสงค์เพิ่นว่าเจ็ดสิบเก้าบาทว่าซั่นข้อยก็เลยเอาใส่รวมให้กันเบิดเลย
โอ
ตาเจ็ดสิบเก้าบาทข้อยเลยหูเมียขึ้นแค่นั้น
้ โอ้เจ็ดเก้าตัวเดียวเลยวะเถอะ
เมียน
โอ
เมียน้ เจ็ดเข้าตัวเดียวเลยก็ลองเบิ่งมันบ่ล่ะ
เออ เออ เออ
เพราะว่าเพราะว่ามันฝันแล้วมันจำได้แล้วข้อยก็บ่เคยฝันเห็นหลานที่ข้อยเว้าจะฟังที่มันแต่มันผูกคอตายพุ่นแม่ตาข้อยบ่ฝันเห็นมันจักเที่ย
เออ เออเออ เออผู้ผู้ผูกข้อตายใช่รถสามล้อน่ะ ใส่คางรถน่ะ
รถกระบะเขานั่นล่ะ
เออรถคางรถกับบ้าข้าเจ้าน่ะ
เออรถกระบะเขาเจ้าน่ะ
เออ
ก็เลยเห็นฝันได้นะล่ะว่าเจ็ดเก้าเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะว่าซั่นเขาก็ถามเพิ่นเขาเจ้าว่าเนี่ยว่า
เออ อืม เออ
กางเกงเนี่ยราคาเท่าไหร่คะเขาห้องถามนะ
เออ
ผัดเป็นสาวอ่อนอีหยังสาวเอียนท้องประสงค์ที่เป็นดาราเนี่ยไปฝันเห็นเขานี่เนี่ยย่างลงมาจากบันไดเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะว่าซั่นว่าเนี้ย
เออ เออ
ว่าเท่านั้นเลยโอ้ย
เออ
ก็เลยหันมาบอกกับหลานบอกเลยเก็บของใส่ถุง โอ้ยใส่ทั้งหลายอย่างเจ็ดสิบเก้าบาทค่อยว่านะ
เออ
เพราะไม่ได้กางเกงน้อยตัวเดียวนะมันเป็นเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นน่ะ
เออ
บาทนี้พอฟันตะก้อนหน้านี่อีกนะอีกรอบนึงน่ะทั้งมือตะก้อนหุ่น
เออ เออ
พอฝันว่าคือจังข่อยไปยังนี่นะจ้าพอดีเขาให้ข่อยไปนั่งอยู่ต่อ เออ
อืม
ฝันก่อนมืออะไรที่เจ็ดเก้าน่ะข่อยฝันเมื่อคืนนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เออ เออ
อันก่อนก็ฝันประมาณอาทิตย์ที่ว่ารีออกแล้วเราข่อยมาฝันเมตา
โอ้ฝันตรงงวดเลย
ตองงวดเลยน่ะเออเขาฝันว่าข่อยไปงานอีหยังแล้วเขาก็เลยบอกให้ข่อยนั่งทา
อืมอืม อืม
นั่งทาคือยังมันเป็นตอไม่เนี่ยข่อยก็เลยนั่งลง นั่งลงแล้วเขาก็เลยบอกให้ข่อยว่าเนี่ยเอาเลือกเอาจะเอาอันไหนวะสั่น ที่ไม่เลือกอีหยังนอตอไม่ซึ่งที่ไม่ให้กูเลือกเอาส่วนกูก็นั่งเศร้ามีเงี้ยซื่อๆเลยว่า
อ่า เออ
เลยเอากระดาษเนี่ยนะกับปากกานะไม่ยัดใส่มือข่อย
อืม
เอาอยากได้ตัวไหนก็เขียนเอาสั่น
เออ
เอาสิมาเขียนอีหยังกูบ่ฮู้จักสนุก
เออ
เมื่อข่อยเลยจังจังไดจังไปเขียนสามหนึ่งเมตา
โอ้
เขียนสามหนึ่งอันเนี่ย ก็เป็นตัวดำๆเนี่ย
เออ
เป็นตัวดำๆเนี่ยสามหนึ่งอ่ะ
เออ
สามหนึ่งตัวบักใหญ่เลย
อืม
เอา
นั่นนะดำๆแล้วมันมากออกอ่ะ
เมื่อกูก็ยังยังไปเขียนนั่นเลขสามหนึ่งว่าสันว่าน่ะนะ
เออ เออ
เขาบอกให้กูเขียนเอาแต่กูที่มาเขียนเอาอีหยังแล้วกูก็นั่งเฝ้าซื่อๆกูสินั่งมาทำธุระว่าสันมานะ
อืม เอออืม
เอาอยากได้เขียนเอาว่าสันมันเอากระดาษกับปากกามายัดใส่มือข่อยเนี่ย
อืม เออ
ข่อยจังไรที่เราไปเขียนเลขสามหนึ่งเมตตา
โอ้แห่งว่า
สามหนึ่งไอ้ตัวใหญ่กลางกลางเลยไม่ตัวดำๆเนี่ยสามหนึ่งเนี่ย
แห่งว่าตะต้อง เออต้องงวดนี้ เออต้องงวดนี้ได้สามหนึ่งวะเถอะ
เมียน
เออบัตรมือมือขึ้นนี่มาได้เก็ดเก้า
เมียน
โอ้มันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
คิดเข้านะเขาว่าของเธอแน่นอนเลย
เออ
เพราะว่าสามหนึ่งเขานั่งอยู่ตัวไม่จำตำแล้วก็เพราะว่าไม่สามหนึ่งอ่ะ
อืม เออ
ถ้าเป็นช่วงคนที่ฝันเมียนนี่นี่ตา
เออ เก็ด
ลองเบิ่งหามันเมียนสนอกก็เลยโทรหาเจ้ามือเศร้าเนี่ย
โอ้ โห เออเก็ดเก้านี่เป็นบนนะละว่าทำไมเพราะว่ามันเพิ่นเพิ่นย่างลงมาจังเทิง
เมียนเมียน
อื ม
คนมาบอกคอยเลยกันกิงแขวนอยู่หันน่ะ
เออ
เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะเพราะฉันว่าเนี่ย
โอ้ เอออืม
เออพญางลงมาน่ะคอยกู้จากราคามันก็ขายก็ถือไปขายไปเฝ้าร้านให้เขาซื้อๆ
เออ เออ
ความหมายน่ะในความฝันน่ะ
อืมเออเออ
เขาก็เลยถามคอย
อืม
ว่า มันทั้งหมดเท่าไหร่เขาให้ร่วมน่ะนะคอยกันร่วมคอยก็กดเครื่องคิดเลขคอยเอามันก็คือกดบ่ออกกดบ่ลงคอยเลยว่าจังซี่
เออเออ
เอาคอยก็เลยเอาโทรศัพท์คอยแล้วมากดมันก็กดบ่ขึ้นเอา
เออ เออ
มันกูบ่เห็นหงมันเป็นอีหยังก็เลยว่าจังซี่
เออ
พอดีมันก็จริงน้อยๆตัวสุดท้ายน่ะนะ
เออ
อืมบ่รู้จักราคาปะเนี่ยมาขายแทนเขาเนาะความหมายน่ะ
เออ เออแมนแมน
ก็เลยบอกจริงไปถามร้านนั้นที่มันเป็นเหมือนของเราเนาะ
อืม
เพราะว่ายายอันยายไม่รู้จักราคาเลยว่าจังซี่บอกกับหลานน่ะ
เออ เออเออ เออ
ตรงนั้นแหละก็เลยห้องถามเขาก็เลยเหลียวเห็นเขามันไปมันไปถามแล้วมันว่าไม่มีใครอยู่ร้านมาสั่นมันเลยยางขึ้นมาหาข่อย
อืม เออ
พอดีข่อยก็เลยเหลียวห้องไปเห็นมันอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านพอดีน่ะ
เออเออ
ข่อยก็เลยถามว่าอัน เอ็นสาวเอ็นท้องประสงค์น่ะเพิ่นย่างลงมาจากบันไดนะเพิ่นย่างจากมาถึงบ้านเพิ่นน่ะข้อยก็เหลียวเห็นอยู่มันบ่ล่ะ
เออ อืม
ข้อยเลยว่าอันคุณแอนอ่าคุณแอนคะคุณแอนคนสวยเขาว่านะ
เออ
ข้อยก็ว่าคนสวยน้ำก้นเลยตา
เอออืม
เออ ราคากางเกงเนี่ยเท่าไหร่แล้ววางเสียพอดีเอ่อมาขายของแทนเขาเหรอไม่รู้จากราคาแล้ววางเสีย
อืม เออ
อ๋อเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะว่าซั่น
โอ้
เนี่ยว่าได้ยินกับหูก็จำได้เลยไม่ถามว่าโอ้ย
เออฟ้าวโทรมาหาเลยว่าเหรอแม่อืม
ฮะ
ฟ้าวโทรมาหาเลยว่าเถอะ
คนฟังโทรหาเจ้าเจ้าว่าน้ำสายเราก็จะว่าโอ้ตอนนั้นโอ้ยคุณว่าสู้ตาไหวฟังก่อนนะ
เออ เออ
เออ
เอาให้ว่าฟันธงสองตัวคือมีเจ็ดเก้ากับสามหนึ่งเนาะเจ็ดเก้าบนสามหนึ่งล่าง
ไปเลย แม่นแม่นสามตัวนี่ตาเขาว่าว่าบุญบาปเนี่ย
อืม อืม เอาตัวไหนสามตัวนี่
เพราะว่าเป็นเปียดมาเปียดเจ็ดเก้าวะ
แปดเจ็ดเก้าตี
แม่น
เอาแปดเจ็ดเก้าได้สามตัว
อืมแปดเจ็ดเก้าอ่ะ
โอ้เลขสเตตตัวนี้
เพราะว่าแปดเจ็ดเก้าเนี่ยนอนละบอกลูกคอยมักแปดคอยเรียกแปดใส่หลักร้อยนะ
โอ้ โอ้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 อืมอืม
เขาคิดว่าน่ะนะเพราะว่าแปดเจ็ดเก้าเนี่ยยังได้ฝาฟ้าไว้กับบ่อยู่เจ็ดเก้าเนี่ย้
เออ โอ อืมอืม
พอคอยฝันคอยจำได้ไหม
เออเออ
คอยจำได้แล้วคอยชัดพ่อเมตตามันมันชัดเจนเลยไหมคอยอีไปฝันเห็นยี่อย่างสาวเห็นท้องประสูงดาราเนี่ยคอยไม่ได้เป็นญาติทั้งเลยก็เขาเนาะ
อืม เออ เออ
เออเจ็ดสิบเก้าบาทค่าว่าท่านสอบบอกใส่หูข่อยบักยางจักไหม
อืม โอ้อืม เออ
โอ้ตัวไหนก็ปลาฟ้าไว้ก็บ่อยู่ตัวไหน
คอยก็หา เจ็ดเก้าตาจัดการเลยเลขสามตัวบอมนำมันไปโลดแปดเจ็ดเก้าข้างเทิง
นี่ โอ
โอ้
ปลาฟ้าไว้ก็ออกติแม่
้ อืม
โอ้ยบ่อยู่จักศาสตร์ออกเลยล่ะตาบอก
เออ
ปาดทุบปาดทุบ
เข้าเจ้าซื้อไปโลดข้างล่างเนี่ยสามหนึ่งเลยเลยค่ะ
โอ้ล่างสามหนึ่งบน
ก็ต้องกลับซ้ำสามหนึ่งนี่เพราะว่าพอพลาดมาคนล่างเขียนเราก็คัดอยู่ต่อมา
เออแปดเจ็ดเก้า
เตรียมกระสอบไปได้บ่
โอ้ยไปเปิดบัญชีไว้เล
เปิด
ย
โอ้เลข
บัญชีไว้ท่า
เปิดบัญชีไว้ซาโลด
ตัวนี้ เออ
โอ้โห
บ่ต้องเตรียมกระสอบมันหนัก
โอ้ย สิไปกระสอบแค่ยังละเปิดบัญชีเลยเอากดบึ้มบึ้มบึ้ม
เออ
ใส่รถเป็นยังเดี๋ยวนี้
โอ้โหเปิดบัญชีถ่าได้แม่นบ่
เออ อืม
เมียนสามหนึ่งเนี่ยจัดไปเลย
โอ้
ปาด
ล่างสาม
ข้างล่างเนี่ยนอนเลยก็มั่นใจเลยอันเนี้ยว่าบุญบาปต่อว่าซื่อๆต่อ
เออ เออ
อ่า
เออมันก็บ่มีผู้ใดดอกรู้จักแต่ว่าเขาก็ยังแบ่งปันแม่นบ่ล่ะถ้ามันเข้ามันก็เข้าแม่นบ่ล่ะ
เออแมนแมน แมนแมนเออ
คนเฮาเวลามันเข้ามันก็เข้าได้ตัวนี้แหละแม่นบ่ล่ะ
เออ
มันสิ้นปีแล้วมันออกอยู่แล้ววันที่สามอีกมันบอกมันว่ามันจะออกวันที่สองมกรานั่นล่ะสามหนึ่งน่ะจัดไปเลย
เออ
แปดเจ็ดเก้าล่างสามหนึ่งพี่น้องเปิดบัญชีรอ
เออ เออ เออจัดหนักไปเลยเอาเอาขอบคุณ
เออ อันอยากได้สามตัวของเธอเขาเอาแปดใส่แปดเจ็ดเก้าสั่น
เออ โอเคครับผมอ่ะขอบขอบคุณแม่นางแล้วครับผม
บน จ้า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 โอเคจ้าจัดไปค่ะโชคดีสุขุสุขคนเด้อเอฟซีเด้อ
ครับ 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 ครับผมครับ
จ้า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 